You know the words you told me, love me till the day
And I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
คุณพ่อทำไมโมโหขนาดนี้ คุณพ่อตบหน้าผมทำไม นี่คือเราไม่ใช่เหรอ เธอควรอยู่ในกลุ่มผู้หญิงพวกนี้สิ อยู่ในกลุ่มผู้หญิงพวกนี้เหรอ ใช่ ผมสั่งให้เสี่ยวลิ่วไปดักรอเขาที่หน้าประตู ไอ้สารเลว แกมันเลวที่สุด เรียบร้อย เรา โง่ขนาดนี้ยังคิดทำร้ายลูกเราแต่ตอนนี้กลับถูกคนอื่นเล่นงานแทน คุณย่าพวกเราไปทานข้าวกันก่อนเถอะ ไปสิ ฉันรู้ว่าเรื่องที่จะประกาศวันนี้ ไม่ยุติธรรมต่ออาเฉิน แต่จะมีใครกล้าปฏิเสธความยั่วยวนของการเป็นอมตะได้ ฉันแค่เปลี่ยนแปลงนโยบายการพัฒนาของ QID นิดหน่อย อาเฉินเป็นคนฉลาด เขาต้องเข้าใจฉันแน่ ทำได้ดีมาก เรื่องชิงหยวนเป็นฝีมือเบนสินะ อารองคิดจะเล่นงานหนู หนูก็แค่มอบของขวัญให้เขากลับไปเล็กน้อย ใช่ แต่ว่าเราหนูยังใจอ่อนเกินไป ใจอ่อนเหรอคะ ใช่ ย่ารู้ว่าหนูอยากรักษาหน้าของย่ากับปู่ แต่ช่วงนี้เขาเลอะเลือนมาก อายุปูนนี้แล้วยังคิดแต่เรื่องเป็นอมตะอะไร นั่นอยู่ได้ เรื่องที่ว่าจะเป็นหรือ ไม่เอาไว้ก่อน แค่เรื่องที่เขาปลดอาเฉินก็นับว่าโง่มากแล้ว ย่าเองก็แก่มากแล้ว พูดไปก็ไร้ประโยชน์ พวกเธอเลยต้องช่วยเหลือตัวเอง ที่แท้คุณย่าก็รู้เรื่องทั้งหมด สามีนอกใจแล้วยังนิ่งเฉยอยู่ได้ แปลกจริงๆ หน้าของเขายิ่งดูก็ยิ่งแปลก เขาใช้วิชาแปลงโฉม วิชาแปลงโฉมเหรอ ยุคนี้ยังมีวิชาแปลงโฉมอีกเหรอ ใช่ และยังเป็นวิชาระดับสูงที่คนทั่วไปมองไม่ออก ไม่ต้องเป็นห่วงต่อไปเธอก็ต้องเรียน หนูเหรอ เรียนสิ่งนี้เนี่ยนะ ย่ารู้ว่าหนูมีเรื่องที่ยังสงสัย มาก มาก แต่ย่ายังบอกตอนนี้ไม่ได้ หนูต้องผจญภัยโลกนี้ด้วยตัวเองจึงจะมีความหมายมากขึ้น ก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบคุณแขกทุกท่านที่มาร่วมงานแต่งงานของลูกหมาของผม เรื่องที่สอง หลังจากการประชุมคณะกรรมการได้ลงมติแล้วว่า นับจากวันนี้เป็นต้นไปชินหยวนลูกชายของผมจะเข้ามารับหน้าที่ประธานกรรมการ QID อย่างเป็นทางการ อดีตประธานกรรมการชินเชินจะทำงานทุกส่วน จะทำงานในส่วนต่างประเทศของ QID หวังว่าทุกคนจะให้การสนับสนุนนะครับ
ずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を。
ต่อไปเชิญประธานกรรมการคนใหม่ของเรากล่าวอะไรสักเล็กน้อย ผม เดี๋ยวก่อน ทำไมสุนัขรับใช้ของฉินเชินอยู่ทุกที่เลย รอฉันขึ้นเป็นประธานเมื่อไหร่ฉันจะจัดการแกเอง คุณชายรองไม่ ขออภัยค่ะเผอิญว่าเมื่อสักครู่ คุณฉิน ฉีซานอดีตประธานกรรมการของเรากล่าวผิดพลาดเล็กน้อย นั่นก็คือการแต่งตั้งประธานกรรมการเมื่อสักครู่ไร้ผล เราเธอพูดอะไรลงมาเดี๋ยวนี้
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を。
หนังสืออำนาจหุ้น คณะกรรมการแต่ก็ไม่อยู่พวกคุณไปประชุมกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ดังนั้นการแต่งตั้งก็ถือเป็นโมฆะอยู่แล้ว หนังสืออำนาจผู้ถือหุ้น อะไร หุ้นสูงกว่า 50% ฉินเชิญมีได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ฉินเชิญมีหุ้น 50% ฉันจำได้ว่าตอนนั้นฉันให้ หุ้นเสี่ยวเฉินแค่ 30 กลายเป็น 50 ได้ยังไง ตั้งแต่ลูกชายสุดที่รักของคุณเป็นประธานราคาหุ้นของ QID ก็ตกลงเรื่อยๆ เพื่อรักษาราคาหุ้นของบริษัท อาเฉินจึงแอบซื้อหุ้น ไว้เป็นทรัพย์สินส่วนตัว ฉันว่าเขาทะเยอทะยานมากกว่า คิดจะฮุบอำนาจไปจากฉันเหรอสิ ชินยวนนายไม่เอาไหนเอง และยังจะหาว่าหลานชายฉันร้ายกาจอีกงั้นหรือ เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับอาหยวน ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันดีแล้ว ฉันขอถือโอกาส ประกาศอีกเรื่องเลยก็แล้วกัน ฉันหนานกงหุยหลาน ขอโอนหุ้น QID ที่มีอยู่ 10% ให้ลู่เหราเหราหลานสะใภ้ของฉัน อะไร อย่างนั้นก็เท่ากับว่า ฉินเชิญกับภรรยา ก็มีหุ้นมากกว่า 60% นะสิ ใช่ อันดับเศรษฐีปีนี้ฉินเชิญต้องเป็นท็อปหนึ่งแน่ๆ พระเจ้าพวกเธอดูสิ แค่ไม่กี่วันฉินหยวนก็ทำให้คณะกรรมการและผู้ถือหุ้นสูญเสียเงินไปตั้งเท่าไหร่แล้ว ที่แท้ขาดทุนเยอะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า คุณอาแอบสมคบคิดกับรัฐอาลับหลังคุณปู่เอาเพชรล็อตใหญ่ของเราไปขายในราคาที่ต่ำมาก จากนั้นก็ซื้อสมุนไพรที่มีเชื้อราด้วยราคาสูง อารองในฐานะที่คุณ อาเป็นบุคคลสาธารณะไม่เพียง ไม่สร้างภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อ QID แต่ยังใช้อำนาจที่มีทำเรื่องเลวๆ เราจะยก QID ให้อยู่ในมือคุณอาไม่ได้เด็ดขาด จริงเหรอ ถ้าเรื่องนี้ถูกประกาศออกไปอาหยวนต้องติดคุกแน่ๆ อาเฉินมีแค่อาเฉินที่ช่วยเขาได้ เราอาเฉินอยู่ที่ไหน พอที่แบบนี้ก็คิดถึงอาเฉินขึ้นมาเลยสินะ อาเฉินทำธุระอยู่ที่ต่างประเทศ เรื่องนี้ไว้อาเฉินกลับมาแล้วค่อยว่ากันตกลงไหม พอถึงยังไงวันนี้ก็เป็นงานหมั้นของอารองของเธอ ยังมีแขกมากมายกำลังรอดู วันนี้เป็นวันมงคลของอารอง ควรที่จะฉลองกันสักหน่อย งั้นก็หมายความว่าเราเธอตกลงแล้วใช่ไหม ตกลงอะไรคะคุณปู่คงไม่ได้คิดจะให้อารองเป็นประธานอีกหรอกนะ คุณปู่ไม่คิดบ้างหรอว่าตัวเองลำเอียงจนเกินไป เธอเป็นแค่สะใภ้ เป็นแค่คนนอกเท่านั้น อาเฉินยังไม่กล้าพูดกับฉันแบบนี้เลย ที่แท้ในสายตาของคุณปู่หนูเป็นแค่คนนอก งั้นหนูก็ยิ่งถอยไม่ได้ วันนี้อารองเป็นประธาน QID ไม่ได้และโปรเจกต์วิจัยสมุนไพรก็ทำไม่ได้เช่นกัน หรือว่าจะขายหุ้น QID ให้พวกเราซะ พวกเราก็ยุ่งอะไรคุณปู่ไม่ได้แล้ว เธอ
誰かをずっと呼んでいる。
คุณพ่อเป็นอะไรไป
日の光が少しずつ空気を。
ยังไม่รีบประคองคุณท่านลงมาอีก ออกมาได้สักที นี่ จะแยกกันอยู่แล้ว ฉันยังไม่รู้เลยว่านายชื่ออะไร ไม่จะเป็นหรอกพอเข้าเมืองพวกเราก็ไม่มีอะไรติดค้างกันอีก ไม่ได้ติดต่อพวกเขาตั้งนานแล้วเราคงเป็นห่วงแย่แล้ว อย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์มาด้วยกัน ถ้านายมีปัญหาอะไร ฉันยินดีช่วยเสมอ ไปไหนแล้ว เรารอฉันก่อนนะ หุยหลาน แม่ใหญ่ไปนานแล้ว ไปแล้วเหรอ ครับ เขาทิ้งจดหมายไว้ให้คุณพ่อด้วย เหนื่อยแล้วกลับบ้านแล้ว ที่แท้เธอก็ตั้งใจจะจากไป
誰かをずっと呼んでいる。
นายท่านฟื้นแล้วกำลังตามหานายหญิงครับ
日の光が少しずつ空気を。
คุณย่าไม่ไปดูหน่อยเหรอคะ เด็กดีย่าเหนื่อยแล้วตอนนี้ย่าอยากกลับบ้าน ไม่อยากข้องเกี่ยวกับเรื่องวุ่นวายพวกนี้อีกแล้ว แต่ว่าถ้าปู่ไปหาเธอ ก็ให้บอกไปว่าถ้าเขาแน่ใจก็ให้ตามย่าไปที่บ้าน เขาไม่กล้าไปที่นั่นหรอก เข้าใจแล้วเรื่องของผู้ใหญ่ฉันเป็นผู้น้อยไม่ควรถามมาก ทำไมอาเชิญยังไม่กลับมาอีกเราคิดถึงอาเชิญเหรอคะ ไม่ต้องห่วงอาเชิญไม่เป็นอะไรหรอกเด็กคนนั้นเป็นคนมีความคิด เคยไม่ติดต่อพวกเรามานานที่สุดครึ่งปี แต่ตั้งแต่พวกเธอคบกันเขาก็เปลี่ยนไปมาก จริงเหรอคะ ใช่ อันนี้อยากให้ นี่เป็นป้ายประจำตระกูลของเรา ถ้าเธอคิดถึงย่าหรือเสี่ยวเฉินรังแก ให้เอาป้ายนี้ไปหาย่านะ คุณย่าจะไปจากที่นี่จริงๆเหรอคะ เราเธอเป็นเด็กฉลาด มีหลายเรื่องที่อย่าให้ย่าต้องพูดอีกเลยนะ ถ้าเรามีวาสนาต่อกันต้องได้พบกันอีก คุณพี่เป็นอาจารย์ที่ดี และเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เธอควรจะใกล้ชิดกับเขาให้มากๆ เขาไม่ทำร้ายเธอหรอก ทำไมรู้สึกเหมือนคุณย่ารู้จักคุณพี่ดีจัง หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณย่า นายหญิงน้อยนี่เป็นจดหมายที่นายหญิงเขียนไว้ให้คุณครับ คุณย่าไปแล้วเหรอ ครับนายหญิงนั่งรถไปตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง เขากลัวว่าคุณจะร้องไห้ก็เลยไม่ให้ปลุก ฉันรู้แล้วไปตั้งโต๊ะอาหารเถอะ นายหญิงน้อย ลู่จือโรโทรมาครับ เขาโทรมาหาฉันทำไม หรือจะเป็นเรื่องฉูเซาซิวอีก คืนพรุ่งนี้จะถึงงานต้อนรับศิษย์ใหม่ของมหาวิทยาลัยซีแล้ว
日の光が少しずつ。
เธอต้องมาให้ตรงเวลานะ เหมือนว่าอายุครรภ์ของพวกเราจะพอๆกัน แต่ทำไมท้องเขาใหญ่จังเลย แต่ทำไมท้องของฉันไม่เหมือนคนท้องเลย ทำไมเธอเพิ่งมาฉันรอตั้งนานแล้ว พี่มาเร็วเองต่างหาก พี่บอกพี่เขยหรือยังว่าจะมา ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาคงไม่คิดจะโยนใส่หัวฉันอีกนะ ไม่ได้บอกต้องเป็นแบบนี้สิถึงจะเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เหรอ ตกใจมากกว่าสิ ฉูเซาซิวหลอกฉันมาตั้งหลายปี ได้เห็นเขาเดือดร้อนบ้างก็ไม่เลว โชคดีที่มาทันตอนเปิดงาน ผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว ผู้หญิงคนนี้มีอาจารย์ที่ปรึกษาคนเดียวกับพี่เขยของเธอใช่ไหม ทำไมตัวติดกับเขาตลอดเลย เขาคงไม่คิดจะพุ่งเข้าไปตอนนี้หรอกนะ รู้เราหลงเยี่ยน เอ๊ะ วันนี้คุณอวีไม่มาเหรอ วันนี้คุณอวีติดธุระนิดหน่อย แต่เขามีของให้เธอด้วย เดี๋ยวฉันจะให้คนเอาไปให้นะ ฮึ ตั้งแต่แต่งงานวางตัวดีขึ้นนี่ พวกเราเป็นแค่เพื่อนนักเรียน เพื่อนคนนี้งานดีไม่เบา ถ้าเธอยังไม่แต่งงาน ฉันจะเชียร์ให้เธอคบกับเขา รู้จือโหล พูดเหลวไหลอะไร อย่าพูดดูนั่น ถึงรายการของพี่เขยเธอแล้ว เซาซิว ตอนนั้นที่ฉันชอบเขาก็เพราะได้ยินเขาร้องเพลง จำเป็นต้องถึงขนาดนี้ไหม หลังการแสดงจบ ฉันไปหาพี่เขยของเธอก่อนนะ
声がする。
ฉันไปกับพี่ด้วยดีกว่า
ずっと呼んでいる。
หลังเวที
日の光が少しずつ空気を。
ทำไมไม่เดินต่อแล้วจะไปหา ผู้ชายเร็ว หือ ทะเลาะกันที่นี่อายคนแย่เลย ฉันพาเขาออกไปก่อนดีกว่า รู้เหรอเธอทำอะไร อย่าเพิ่งวู่วามสิอาจไม่ได้เป็นอย่างที่พี่เห็นก็ได้ ไม่มีทางปากของผู้หญิงคนนั้นจะชนแก้วที่เคยแก้อยู่แล้วนะ ถ้าพวกเขาคิดจะทำอะไรจริงๆก็คงไม่ทำต่อหน้าคนมากมายแบบนั้นหรอก รู้จือโหรอย่ามาอาละวาดที่นี่จะสร้างปัญหาให้ฉัน ถึงอย่างนั้นฉันก็ต้องไปถามให้เคลียร์ถ้าฉินเฉินใกล้ชิดกับผู้หญิงคนอื่นแบบนั้นบ้างเธอจะอยู่เฉยๆได้งั้นเหรอฉัน เขาไม่ต้องทำอะไรเพราะฉันไม่มีทางทำแบบนั้น อาเฉิน อาเฉินคงกลับมาแล้วคิดถึงฉันบ้างไหม
誰かをずっと呼んでいる。日の光も少しずつ空気を。
สวีท จะสวีทกันช่วยนึกถึงใจคนอื่นบ้างได้ไหม เกือบลืมไปว่าตรงนี้เป็นหน้าทางเข้าโรงละคร ฉูเศร้าซิว อาเฉินเขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม เข้าไปหาสามีของตัวเองจะเป็นอะไรได้ก็จริงอาเฉินทำไมเพิ่งกลับมา หรือจะเป็นยาไทย คนอย่างฉันมีเหรอที่จะใช้ของไร้รสนิยมแบบนั้น ถ้างั้นคือเป็นยาพิษที่ทำให้เขานอกใจไม่ได้อีก มียาแบบนี้ด้วยเหรอแน่นอน ดูสิมีคนหลงใหลในรูปร่างหน้าตา ของฉันกันเป็นแถวที่รักต้องเฝ้าฉันให้ดีๆนะ
誰かの声がする。
แล้วยังไง
誰かをずっと呼んでいる。
ทำให้ หน้าเสียโฉมเลยดีไหม
少しずつ空気を。
ก็ได้นะขอแค่เธอพอใจเพราะฉันไม่เคยใช้ใบหน้าทำมาหากินอยู่แล้ว ทำไมไปต่างประเทศกลับมาเขาดูหน้าด้านขึ้นเยอะเลย พอได้แล้วคนมองเยอะแยะกินข้าว กินข้าวขอบคุณค่ะที่รัก วันนี้สวยจริงๆจือโร มาอาละวาดแล้วตอน เดินชนแก้วยังเจอ ขี้นกอีก เมื่อกี้เธอเป็นอะไรไปนะจือโรเป็นคนใจร้อนเลยพูดจาวู่วามไปหน่อยขอโทษนะไม่เป็นไรค่ะพี่สะใภ้พูดแบบนั้นก็เพราะเป็นห่วงรุ่นพี่ รุ่นพี่ผู้ชายคนนั้นอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกับเราไหม เธออย่าคิดเกินเลยเด็ดขาดผู้ชายคนนั้นไม่ใช่คนที่เธอจะยุ่งด้วย แต่ฉันได้ยินมาว่าเขาแต่งงานแล้วแต่วันก่อนฉันยังเห็นเขาอยู่กับรุ่นพี่อีกคน รุ่นพี่ไหนอย่าพูดจาเหลวไหล ถ้าฉันเข้าใจผิดว่าคนที่พวกเขาพูดถึงเป็นฉัน ฉันตายแน่ ไม่ว่ารุ่นพี่ที่ว่าจะเป็นใครแต่ตอนนี้คนที่นั่งอยู่ข้างเขา ก็คือสามีของเขา สามีรู้เราขนาดนี้เลยเหรอ ไหนบอกว่าเป็นตาแก่เศรษฐีไง แปลกมากเขาจีบผู้ชายแบบนี้ติดได้ยังไง พวกเราไปกันเถอะ เขามีสามีดี เลิศขนาดนี้เลยเหรอ เราต้องห่าง กันเกือบ1 เดือน ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน เธอล่ะคิดถึงฉันไหม
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を。
ฉันก็คิดถึงคุณ ถ้าอย่างนั้นคืนนี้เรามาทำเรื่องสนุกๆกันเถอะ